Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ ไอซีทีน่ารู้กับครูเหลิม หรือสนเฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ วันนี้แนะนำเรื่องของแพลตฟอร์ม หรือเว็บไซต์ที่ให้บริการในการสร้างบทเรียน บทเรียนในที่นี้ก็คือมีทั้งสื่อการเรียนการสอน มีทั้งแบบทดสอบต่างๆ ครบวงจรเลยนะครับ อยู่ในตัวแพลตฟอร์ม ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ แพลตฟอร์มที่ว่าก็คือ ClassFlow คุณครูจดไว้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ไปค้นดูใน Google ClassFlow นั้นเป็นระบบการจัดส่งบทเรียนแบบโต้ตอบ ซึ่งช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมของนักเรียนและครู โดยการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลในห้องเรียนและการประเมินเพื่อการเรียนรู้ ซึ่งตัว ClassFlow นั้นก็เป็นเสมือนพื้นที่การทำงานส่วนตัวของคุณครูบนคลาวด์ คลาวด์ก็คล้ายๆกับ Google Drive เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เก็บข้อมูลต่างๆ ของคุณครูไว้ เช่น บทเรียนหรือแบบทดสอบที่จะให้นักเรียนได้เข้าไปเรียนรู้ โดยที่คุณครูไม่จำเป็นจะต้องหิ้วโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ไปในที่ต่างๆ หรือพกแฟลชไดรฟ์เก็บข้อมูลต่างๆ ไปใช้งาน เพราะว่าเราสามารถเก็บบทเรียนต่างๆ ไว้ที่ตัว ClassFlow ได้นะครับ ผมเองก็เพิ่งเข้ามาเรียนรู้ เพิ่งเข้าไปใช้งาน ClassFlow นะครับ ก็ยังไม่ได้ศึกษาว่าในตัว ClassFlow นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กัน